ดูน้องมีโชค น้องมีโชค อันนี้แมวป๊าบาสนะ
แปดห้าสิบหกเจ็ดเก้า
แหมคิดถึง คิดถึงป๊าบาส นอนโดดขึ้นมานอนหลับจริงนะ
ว่าคุณพี่
ดูดิ ดูท่านอนน่ารักป่ะ โอ้โห
คุณครูมันมีถึง
คิดถึงป๊าป๊าจังเลย
แน่นอนเป็นยังไง
แต่ว่าที่เราท่อง
แหม
คือสี่หนึ่งสี่สี่แปดสิบสอง
ตัวอ้วนยังไงดู
อ๋อ
ไม่จะบอก
นี่เมื่อกี้อยู่ในสวนไปเรียกมา
ห้องเราอ่ะไปแม่
รีบเดินมาเลยร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ก็ไป ห้องแม่สามแม่บอก
ขนไม่ขาวเลยอ่ะ
ก็ไปเล่นขี้ดินจะขาวได้ไงดูกระดิกหางกระดิกหาง
ห้องแม่สอง
ใส่หางใส่หางใส่หาง เดิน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 
แต่ว่า แต่ว่าแม่
จะขาวได้ไงนะนอนดิน
แม่
เจ้าบอกนอนในบ้านนี่ขาวแน่
ครูอ้อไปถึงแม่หกแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่แม่เจ็ด
ลงไป
ไม่ลงหรอกดูท่ามันนอนดิ
โชคลง
จะบอกไปถึงแม่ไหนแล้ว
ไปกินข้าวแล้วโชคลงโชคลง
กำลังนอนสบาย ดูมีโชค มีโชคโอ้นอนในโอ่งแมวแหมซื้อมาให้นึกว่าจะไม่นอน ของตัวเดียวสองโอ่งเลยนะฮะ ย่าบีม โชคนี่ของตัวเดียวสองโอ่งนะ แมว แมว